ครับ ผมโกโก้ ChainatSound จากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้จะมาสอนวิธีใช้หน้าจอคอนโทรลของ Dsp AudioSystem ครับปุ่มใหญ่นี่นะครับ หมุนเป็น volume นะครับ ถ้ามันกระพริบอยู่นะครับ อยู่ตรงไหนเราก็ใช้ฟังก์ชันของอันนั้น อันนี้เป็น main ถ้าเราอยากจะเร่งเบา sub นะครับ เราก็ กดนี้แช่ไว้ สองวินาที กระพริบเราก็หมุน เลขมาก sub ก็ดัง มากขึ้น เลขน้อย sub ก็ดังน้อยลง กดไปอีกครั้งหนึ่ง ไปที่โหมด มีการ เปลี่ยน Memory Preset ครับ อันนี้ผมจูนไว้ แปด Memory Preset หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นฟังในรถ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นฟังนอกรถ ครับเป็นทั้ง เอส คิว เอส คิว Plus แล้วก็ เอส คิว แอล ถ้าหยุดกระพริบเราต้องเริ่มใหม่นะครับ เริ่มใหม่ในการกดแช่ไว้ ให้กระพริบแล้วเราก็กด นะครับไป ฟังก์ชันสุดท้ายคือ Input ครับเริ่มจาก Main Main นี่ก็คือเป็นของ front เดิม เอ ยู เอ็กซ์ ก็ใช้เสียบสายโทรศัพท์ได้ครับ จำไหมครับ ถ้าหยุดกระพริบเราก็ต้องหาวิธีให้มันกระพริบก่อน โดยการกดแช่หรือหมุน volume นิดนึงก็ได้นะกระพริบแล้วเราก็กดไปเรื่อยๆ กดไป กดไปนะครับ จะหมุน บี ที นี่คือบลูทูธนะครับบลูทูธของ Audio System นะไม่ใช่บลูทูธของพวก front หรือเครื่องเล่นไฟเพลงนะครับ เป็นบลูทูธในตัว อันนี้ก็เหมาะกับการฟังนอกรถเพราะได้ไกลถึง สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร จุดกระพริบนะครับ เราทำได้สองวิธีคือกดปุ่มนี้แช่ไว้ สองวิ หรือหมุนขยับอันนี้ให้มันกระพริบ เราก็กดไป นะครับ อันนี้มี เอส พี ดี ไอ เอฟ เป็น Optical สาย Fiber Optic นะครับ แล้วก็ กดแชร์มาครับ อันสุดท้ายนะครับเป็น Coax ของเครื่องเล่น แดป อันนี้สำหรับพวก เสียนใช้กันนะครับ ก็ง่ายๆครับ ถ้า ไม่เข้าใจ ก็โทรมาหาผมได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า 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 สอง ห้าพัน ครับยินดีให้คำแนะนำทุกท่าน สวัสดีครับ